แล้วก็ที่สำคัญเรือไม่มีกัปตันไม่ได้กัปตันที่นำพาเราไปชื่อกัปตันสมภพ
เรือกันเลย อ่ะ ค่ะ
เป็นผู้บุกเบิกในการทำการท่องเที่ยวของบางพลีและที่สำคัญในตลาดบางพลีที่เราดูเนี่ยมันแค่ธรรมดา
อ่ะ
ความลึกซึ้งของตลาดบางพลีต้องอยู่ที่คล
ต้องนั่งเรือเข้าไปดู
องบางพลีเพราะที่มาของบางพลีมาจากคลอง
ครับใช่ครับ แล้วก็มาที่วัดหลวงพ่อโตแล้วถ้าไม่ได้ย้อนตำนานลอยน้ำมาของหลวงพ่อโตเหมือนมาไม่ถึงบางพลีนะฮะ
ค่ะ
งั้นเราจะนั่งเรือของพี่สมภพ
ฮะ
แล้วก็ให้พี่สมภพลอยเรือ
ฮะ
กลับไปสู่อดีต
ครับ
ของบางพลีนะครับ
แล้วก็จะพาไปทานของอร่อยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอเวลาถึงเทศกาลก่อเข้าพรรษา2 วันเราจะมีการประเพณีรับบัวมีแข่งเรือก่อน2 วันนะฮะ
ย่านบางพลีเป็นย่านที่มีประวัติศาสตร์น่าสนใจโดยเฉพาะคลองสำโรงที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำบางปะกง เป็นคลองขุดโบราณมีอายุยาวนานกว่า800 ปีมีความยาวถึง55 กิโลเมตร ขุดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในสมัยรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่2เพื่อใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ตอนที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงยกทัพไปตีเขมรก็ใช้คลองนี้เป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงทางน้ำ แม้แต่สุนทรภู่จะไปเมืองแกลงก็ยังต้องมาผ่านคลองนี้ และในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ทหารญี่ปุ่นได้ขุดคลองเรียกว่าคลองญี่ปุ่นเชื่อมกับคลองสำโรงเพื่อเป็นการขนส่งเสบียงอาหาร คลองสำโรงเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวบางพลีและประเพณีรับบัวที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีของชาวบางพลีก็จะร่องเรือเพื่อรับบัวไปตามคลองแห่งนี้ ปัจจุบันชาวบางพลีได้ร่วมกันอนุรักษ์และฟื้นฟูให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และพานักท่องเที่ยวย้อนรอยอดีตจาก Khlong-bang-phli ถึงคลองบางโฉลงโดยมีเรือพาชมทิวทัศน์สองฝั่งคลองสำโรงมีเรือพายจำหน่ายสินค้าและพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของชาวอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ข้างหน้านะฮะท่านกำลังเขาเห็นกำลังจะเก็บผักบุ้ง ซึ่งเอาไปขายที่วัดกันนะฮะแล้วก็ส่งไปตามที่ต่างๆนะฮะเขากำลังเก็บกันอยู่เลยนะฮะ อันนี้คือแหล่งที่หน้าวัดปลาสลิดอำเภอบางพลีที่ว่าขึ้นชื่อนะฮะ
ฮะ
นี่ฮะออกมาจากตรงนี้ดูความสะอาดที่เขาต้องทำแผงโซล่า กัดกั้นตากตรงนี้เป็นสิ่งที่เขากำลังทำปลากันอยู่นะฮะทำปลาสลิดเค็มเลยนะฮะ ซึ่งขายอยู่ที่หน้าวัดชาลีวันนะฮะเป็นชุมชนของพัฒนานะฮะ ซึ่งตอนนี้เป็นโอท็อป ก็ติดอันดับไปแล้วนะฮะ
ขายขนมถังแตก แน่ๆเลย นี่ไง สวัสดีค่ะ
คนก็โบราณ
ถังแตกก็เพราะว่ามันราคาถูกใช่ไหม
เมื่อก่อนบาทเดียว
ตอนนี้กี่บาทคะ
บาทหนึ่งนี่แผ่นหนึ่งเลยเหรอ
ตอนนี้10 บาท
10 บาท ตามยุคสมัย
โหนี่
อันนี้เป็นแป้งข้าวโม่นะ
อันนี้มันแป้งโม่เองค่ะ
โมเอง
แต่ที่เขาขายทั่วไปมันจะเป็นแป้งสำเร็จมันจะเปรี้ยวมันจะเหม็นอันนี้หนูโม่สดๆ
ได้สำเร็จ อร่อย
เป็นไง อร่อยไหมคะ
อร่อย
ตรงสายตาดอ่ะ
กรอบ
มันจะถึงโรงงาน EOA ก่อนอ่ะ
หอมไม่หวานมาก อันนี้ท่านผู้ชมครับก็ ต้องอยู่แต่โชคนะ
โอ้ยร้อน
นั่งล่องเรือมาแล้วพี่เขาพายเรือมาหรือเปล่าถ้าพายมาก็ได้กิน
ใช่วันนี้ที่ได้กินหลายอย่างมาก
แต่ไม่ได้กินก็ต้องไป คือที่อร่อยเพราะว่าแป้งเขาโม่เอง
ใช่แป้งโม่เอง
แป้งนุ่ม
ไม่มีไอ้รสเปรี้ยวไม่มีเลย
จากพ่อสู่ลูกค่ะ
จากพ่อสู่ลูก
จ้ะ80
ท่านผู้ชมก็บอกปลาที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะพี่ฉลองก็บอกว่าจับหัวมันยังได้เลย เดี๋ยวลองจับก่อน เอาดีวิธีให้นะ ค่อยๆให้เขาเดี๋ยวเขาจะมา
แล้วก็จะกระเซ็น
มีมารยาทมากินเนี่ย โอ้โหโอ้ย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 
กอดกอดกอดไม่ให้
โอ้โห
แพงไม่น่า